ทุกเรื่องราวที่น่าสนใจ
ทุกข่าวสารในพื้นที่ชายแดนใต้
ติดตามได้ใน
ใต้สันติสุข
ช่วงเกาะกระแส
มาถึงในช่วงของเกาะกระแสครับคุณผู้ฟังครับก็ยังคงเป็นเรื่องราวของอ่า เดือนรอมฎอนแล้วก็เรื่องของการเจรจาเรื่องของสันติภาพก็จะมีการยืดเยื้อเดินหน้าต่อไปนะครับพร้อมทั้งมีการรับฟังปัญหาชาวไทยพุทธในพื้นที่ที่อพยพย้ายถิ่นมาเป็นจำนวนมากโดยเมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบห้านะครับที่เรือนรับรองภายในโรงเรียนศาสตร์สามัคคีตำบลรูสมิแลอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนายแวดือราแมมะมิงจิรองรองจุฬาราชมนตรีประธานคณะกรรมการ กลางอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีนะครับก็ได้ให้การต้อนรับพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะจากสภาความมั่นคงภายในแห่งชาติซึ่งได้รับมอบหมายและก็คำแนะนำจากทางรัฐบาลให้เดินทางลงมาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในช่วงของสิบวันสุดท้ายเดือนรอมฎอนโดยมีได้เดินทางลงมาในพื้นที่ทั้งสิ้นสี่วันแล้วซึ่งหลักๆก็มาพบปะกับผู้นำศาสนาทั้งสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ภาคประชาสังคมแม้กระทั่งชุมชนชาวไทยพุทธเพื่อที่จะมายืนยันรับแนวทางในการทำงานของรัฐบาลนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของยุทธศาสตร์เข้าใจเข้าถึงพัฒนาซึ่งได้รับการเสียงตอบรับเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจน่ายินดีเพราะว่าทุกฝ่ายก็มีความต้องการที่จะเห็นความสงบสันติสุขเกิดขึ้นเพราะว่า ยี่สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมานะครับก็เป็นการเสียโอกาสทุกคนจากเรื่องของอนาคตที่ดีสำหรับลูกหลานโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของเหตุความรุนแรงต่างๆที่มีความเห็นตรงกันก็อยากจะให้ทำให้หมดไปนะครับทั้งหมดก็ยังคงยืนยันตามนโยบายของรัฐบาลโดยใช้หลักสันติวิธีในการที่จะสร้างความเข้าใจเพราะฉะนั้นในการเดินทางมาในพื้นที่ในครั้งนี้จึงมีเจ้าหน้าที่จากสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับมาทำภารกิจตรงนี้ก็คือการลงมาสร้างความเข้าใจความไว้เนื้อเชื่อใจโดยให้ท่านเหล่านี้ได้สื่อสารลงไปในมิติทางด้านศาสนาในส่วนเรื่องของการพูดคุยก็ยังคงดำเนินต่อไปเพราะทุกวันนี้การทำงานไม่จำเป็นที่จะต้องนั่งคุยกันบนโต๊ะอย่างเป็นทางการแล้วก็พูดคุยกันในการทำงานนะครับก็คือเรื่องของการพูดคุยเพื่อที่จะสื่อสารไปทางนะในวงที่กว้างถ้าเรามีข้อมูลที่ชัดเจนทุกฝ่ายจะทำงานโดยแม่นยำกว่านี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลที่จะต้องทำงานต่อไปนะครับซึ่งการทำงานอาจจะไม่ได้ ต้องใช้รูปแบบเดิมๆก็คือการสื่อสารในวงกว้างกับทุกฝ่ายทั้งนี้นี่ก็ขอยืนยันนะครับว่าความสำคัญของการพูดคุยเจรจายังคงมีการดำเนินงานต่อไปนะครับนอกจากนี้พลเอกนิพัฒน์ทองเล็กท่านก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าประเด็นโรดแมปในการพูดคุยอดีตนายกทักษิณชินวัตรเรื่องพี่น้องชาวไทยพุทธในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่อพยพมาจากบ้านแล้วก็ดินแดนออกไปมากนะครับเพราะว่าสำรวจจำนวนประชากรชาวไทยพุทธก็พบว่าออกนอกพื้นที่มากพอสมควรซึ่งเป็นเรื่องน่าห่วงแล้วก็เป็นตัวเลขที่น่าตกใจนะครับโดยเมื่อวานนี้ก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับกลุ่มเครือข่ายพี่น้องชาวไทยพุทธที่อยู่ในพื้นที่ราวๆสามสิบกว่าคนและได้ใช้เวลาพูดคุยกว่าสองชั่วโมงในการที่จะสรุปปัญหาพี่น้องชาวพุทธก็ประสบอยู่นะปัญหาที่ประสบอยู่ก็เป็นความจริงถ้าใช้คำง่ายๆก็คือชาวไทยพุทธได้ทิ้งถิ่นฐานอพยพย้ายออกจากพื้นที่แล้วนะครับส่วนในเรื่องอื่นๆที่พี่น้องชาวไทยพุทธเสนอเพื่อที่จะทำให้สถานการณ์ได้ดีขึ้นรวมไปถึงโอกาสความเท่าเทียมอะไรต่างๆที่พี่น้องชาวพุทธก็มีความรู้สึกว่าเป็นห่วงกันเองนะครับซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่สภาความมั่นคงแห่งชาติแล้วก็ทางทีมงานหลายฝ่ายนะครับพร้อมที่จะได้ทำหนังสือบันทึกข้อสรุปนำเสนอนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีได้อ่านสรุปบันทึกการทำข้อตกลงและก็คณะเพื่อที่จะร่วมกันทราบต่อไปนะครับ